ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า กระแสการเลี้ยงตั๊กแตนในปัจจุบัน เป็นที่นิยมในกลุ่มเกษตรกรกันมาก มีทั้งกลุ่มที่ต่อต้าน และกลุ่มที่เห็นด้วย เนื่องด้วยตั๊กแตนคือศัตรูพืชตัวฉกาจที่สามารถทำลายพืชผลทางการเกษตรได้ภายในพริบตา ดังตัวอย่างที่มีให้เห็นจากการระบาดในหลาย ๆ พื้นที่ในต่างประเทศ แต่ความเห็นจากเกษตรกรอีกกลุ่มก็มองว่า ถ้าหากเกิดการระบาดในประเทศไทยจริง ๆ คงได้สูญพันธุ์กันแน่ ด้วยกระทะทอดและซอสแม็กกี้ เนื่องด้วยตั๊กแตนทอดเป็นอาหารโปรดของหลาย ๆ คน วันนี้เกษตรชิวๆจะพาไปดูอุตสาหกรรมการเลี้ยงตั๊กแตนในต่างประเทศ ที่มีการเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรในการเลี้ยงตั๊กแตน เพื่อไปพัฒนาต่อยอด แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเป็นไอเดียและเป็นแนวทางในการทำธุรกิจเกี่ยวกับตั๊กแตนอย่างเต็มรูปแบบ เพราะเนื่องจากการเลี้ยงตั๊กแตนในปัจจุบันยังเป็นเพียงแค่กระแสในกลุ่มเล็กๆ ยังไม่สามารถมีราคากลาง และยังไม่มีผู้รับซื้อที่แน่ชัด เพื่อที่จะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่หากถ้าเราต้องการทำเป็นอุตสาหกรรมอย่างครบรูปแบบ ควรมีการจัดการอย่างเป็นระบบ ดังเช่นตัวอย่างที่เกษตรชิวๆนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้ ตามไปรับชมกันเลยครับ โดยอุตสาหกรรมการเลี้ยงตั๊กแตนในต่างประเทศนะครับ จะมีระบบการเลี้ยงที่เป็นแบบระบบปิดนะครับ มีระบบ 2 ชั้นในการทำคอกนะครับ หรือว่าทำโรงเรือนนะครับ โดยจะปลูกหญ้าไว้ในโรงเรือนนะครับ จากนั้นก็จะเกี่ยวหญ้านะครับนำเข้าไปอีกยังโรงเรือนเพาะเลี้ยงนะครับ โรงเรือนเพาะเลี้ยงก็จะมีระบบปิดนะครับ2ชั้นนะครับ โดยให้แสงสว่าง โดยการใช้หลอดไฟนะครับ จากนั้นก็จะทำการให้อาหารตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนก็จะเลี้ยงไว้กับพื้นเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบบ้านเรานะครับ แต่ว่าโรงเรือนเขาจะเป็นระบบปิดป้องกันตั๊กแตนออกนะครับ เนื่องด้วยต่างประเทศจะทำเป็นระบบในการที่จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เป็นอาหารต่างๆ เป็นอาหารเสริมต่างๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นคอกสำหรับเพาะเลี้ยงตัวอ่อนตั๊กแตนนะครับ หลังจากที่ตั๊กแตนฟักออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะนำตั๊กแตนตัวอ่อนตัวนี้นะครับ เข้าไปยังอีกคอกหนึ่งนะครับ ที่เป็นคอกเลี้ยงใหญ่นะครับ โดยก็จะมีเป็นมุ้งนะครับ เหมือนบ้านเรานะครับ แต่ว่าก็จะอยู่ในโรงเรือนอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับการให้อาหารก็จะให้อาหารเป็นหญ้าอ่อนนะครับ ในช่วงของตั๊กแตนตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถาดเพาะสำหรับไข่ตั๊กแตนนะครับ โดยก็จะมีการรดน้ำให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าการฟักตั๊กแตนนั้นต้องให้ไข่มีความชุ่มชื้นนะครับ ถ้าไข่แห้งไข่ก็จะลีบและฝ่อไปนะครับทำให้ตัวอ่อนในไข่นั้นตายได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตั๊กแตนสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ซึ่งตั๊กแตนก็มีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ สามารถแปรรูปเป็นอาหารได้อย่างหลายชนิดนะครับ โดยนี่ที่เห็นนี่ก็จะเป็นตั๊กแตนทอดกรอบนะครับ ตั๊กแตนอบแห้งนะครับ โดยใส่แพ็กเกจสวยงามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ เป็นระบบ ปิดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นโรงเรือน อยู่ด้านนอกนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเลี้ยงตั๊กแตนของประเทศจีนนะครับ ก็จะเลี้ยงคล้ายๆของบ้านเรานะครับ โดยจะทำเป็นโรงเรือนนะครับ โรงเรือนเหมือนโรงเรือนเพาะต้นไม้นะครับ เหมือนปลูกเมลอนอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะ นำอาหารเข้ามาให้ตั๊กแตนนะครับ ในโรงเรือนเลยนะครับ แล้วก็จะมีพ่อค้าเข้ามารับซื้อถึงที่เลยนะครับสำหรับตั๊กแตน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารอีกหนึ่งเมนูทางเลือกนะครับ ที่สำหรับ ใครที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่ครับ แต่ว่าก็อยากให้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยนะครับ อยากให้มีระบบการป้องกัน การเล็ดลอดของตั๊กแตนออกไปนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนนี้ปากเขาคมมากเลยนะครับ เขาสามารถที่จะกัดทะลุมุ้งธรรมดาขาดได้เลยนะครับ ควรจะมีระบบการ ควบคุมให้ดีนะครับ อยากให้หน่วยงานของราชการนะครับ เข้ามาดูแลในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่ากระแสเริ่มซาแล้ว ก็มีบางคนที่เลิกเลี้ยงนะครับ ก็นำตั๊กแตนไปปล่อยนะครับทำให้เสียหายต่อระบบนิเวศได้นะครับ เพราะว่าตั๊กแตนนี้ทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นศัตรูพืชตัวฉกาจเลยนะครับ สามารถ กินพืชได้หลายชนิดเลยครับ กินเกือบทุกชนิดเลยนะครับ พวกหญ้าพวกต้นไม้พวกผักนะครับ แม้กระทั่งข้าวโพดหรือว่า ต้นกล้วยนะครับ ก็สามารถกินได้ทั้งทุกส่วนเลยนะครับ ทำให้ถ้ามันระบาดออกไปก็มีการควบคุมลำบากนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ อยากให้คำนึงถึง ผลกระทบของส่วนรวมด้วยนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครที่เลิกเลี้ยงแล้วหรือว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ให้กำจัดหรือทำลายหรือรับประทานนะครับ อย่านำไปปล่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศได้นะครับ แล้วก็อยากให้หน่วยงานรัฐนะครับ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในการที่จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนที่ถูกต้องนะครับ มีการควบคุมที่ถูกต้องนะครับ เพื่อป้องกันการระบาดของศัตรูพืชในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ผมโจ้เกษตรชิวต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ